ลุงจงพามาเบิ่งกิจกรรม อ่า ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ แม่ๆทั้งหลายเพิ่น มาร่วมวงร่วมวงตั้งวง <laughs> ตั้งวงนั่นล่ะ อ่า นั่งอ้อมกันจั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็เย็บใบตองเนาะครับเนาะ เย็บใบตองเป็น กระทงแล้วก็ อ่า จับมาแม็กใส่ติดกันแล้วก็ ประกอบดอกไม้แหน่อิหยังแหน่หลายหลายอย่างครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเพิ่นลุงจงถามเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง เอิ้นว่าขันบักเบงว่าซั้นว่า <laughs> ลุงจงก็บ่รู้จักเนาะมันหมายถึงอิหยัง
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยิบหยังก่อน
อ่า ไปฟังบรรยากาศนำกันครับ
ขันบักเบง เป็นหยังจั่งว่าขันบักเบง เป็นหยังจั่งว่าขันบักเบง อ๋อเพิ่นเอิ้น
เบียงพ่อใหญ่อันสีต้นแล้ว
คันเอิ้นแนวหนึงกับใบสี
คนไทย อ๋อเออผมว่าสิว่าจั่งซั้นล่ะ
ใบสี บ่ใบสีอีกแนวหนึงเด้นะปล่อยเฮ็ดน่ะใบสี
ไปสีแบบนึงอีก
มันบ่แม่นอันเดียวกันมั้งครับ
บ่อันนี้คันบักเบงโบราณเฮานี่
อืม
เริ่มมีกันไกลเขาก็เอามาหลายดวงนี่ได้ของเขาสองดวงพี่เด้คุณแม่ มากับทางนี้
เอาเอาน้ำใส่กะละมังมาให้เนี่ย
น้ำใส่กะละมัง
นี่เนาะ
ใส่ถ้วยก็ได้เออ
เออโอเค คือจอมเหย้ากันแต่ละคุณแม่
ต่อขึ้นให้เนาะ
จะต่อสิ
มันค่อยงามค่อยงามค่อยเด่น
มันจังงาม
ไม่ค่อยเรียนสิ ไม่ค่อยทัก สิห่อสิ โอ้ยของยาละห้องสิไม่เจ้า
เอาน้ำใส่กะละมังหน่อย
ยังก่อนเอาไปทีละสิบสองที สามสิบสอง
ปล่อยตัวเดี๋ยว
เออ
สองหน่วย
สามสิบสองหน่วยก็ซั่นว่าสี่กับพ่ออันต้นนอกขันสี่เรา
อีกอันหนึง
นี่ อันนี้เอาใส่นี้
หาผ้าขาวผ้าน้ำเลย
มันสิใช่
อุ้ยแม่ยายเหียนกับบ่เขี้ยวหมาก
ปู่ย่าตายายเพิ่นก็ได้คือเก่าเอาใส่โลด
แม่ยายเหียนกับบ่เขี้ยวหมาก
แต่ว่าจังซ่าเพิ่นก็สิมาเบิดหั่นล่ะ
ไม่ห่ออยาก
ครับเพิ่นเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็น่าสิเอิ้นเป็นทางภาษากลางกลางก็น่าสิเป็นบายศรีเล็กเนาะครับเนาะ หรือว่าพานพุ่ม สิประมาณนี้ล่ะครับเนาะ แต่ว่าบ้านลุงจงแถวบ้านลุงจงเอ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิเอิ้นว่าขันบักเบ็งว่าซั้นว่า อ่าส่วนมากก็สิเป็นทางภาคอีสานเนาะครับเนาะคนในบ้านลุงจงคนในหมู่บ้านลุงจงครับ ก็ได้ส่ำนี้ครับบรรยากาศ
อันนี้ใส่ขัน แม่นบ่
เอ๊ะว่ามันเห็นพระธาตุสองใบมีใบเดียวติ
สามอัน
อืมอืมใส่สามบัน
อันไหน
เทียนถูก
ถูก
สามเทียนกับสาม
เอาเข้ามากัน
มาใส่น้ำกันก็ได้ใส่
ยายเอียดเจ้าย่างไปหาพระเขาหน่อยมาใส่ไข่มังคุนเนี่ย
เอา
ฉันแล้วแล้ว ใส่เท้าหญ้าค้าเจ้าอันนี้มันพาใหญ่ตัวนี้
ใส่มันกุ้นแบบนี้
ดอกไฟ
เอาตั้งบนหันเลย เฮ้ย
เอาใส่แจกันเนี่ย
เอาไหม
เอาลงใส่แล้วเอาขึ้นมา
แจกันห้านพระ
โอ้ยจิบจะทีนะไปเห็นต้น ขันหาทันหันเอาไว้ไว้ให้พอเหรอเด้อ ถามว่าบ่พอเด้
ยังเลยบอกว่าสีขาวงามครับ
อันนึงห่อไว้อันนึงเอานั่นเลย
ตอนนั้นเขายังเฮ็ดไว้
ไปซ้ำใส่ผ้าขาวผ้าคิ้วยังวะ นี่ ผู้สังฆทาน
เมื่อเสร็จแล้วก็สิออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เอามาฝากเพื่อนๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ